พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวมันมีความหมายว่าอะไร ผีปอบไทยกลับมาแล้ว รอบนี้ไม่ใช่แค่ผีปอบตัวเดียว แต่มาเป็นหมู่บ้านผีปอบ จะโหดจะฮาแค่ไหนไปดูกัน
เมื่อนานมาแล้วเนี่ย มันมีปอบอาละวาด ข้ากับชาวบ้านเนี่ย ก็เลยช่วยกันเซิร์
iconic ของปอบ ชัดๆ
มึงแน่ใจนะไอ้เจด
นี่แหละหมู่บ้านปอบ คนในหมู่บ้านนี้เป็นผีปอบ
หมู่บ้านที่อ๋อมเคยบอกอะไปได้ไหม
หมู่บ้านอะไร
เป็นหมู่บ้านเดิมของคุณแม่ก่อนที่จะย้ายมาที่กรุงเทพอะค่ะ
พี่ป๋องก็มา
ชื่อหมู่บ้านผีปอบ
อ่ะถ้างั้นนะ เราจะไปกันที่ บ้านผีปอบ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ปอบเหรอ
ทายาทปอบ
นางเด็กคนนั้น ต้องเป็นลูกนางอ้อยแน่ๆ
ใช่
อุ้มแมวสิ
ชีอุ้มแมว
แมวนี่เป็นของหนู
เฮ้ย ตามตำนานชีอุ้มแมว
บอกกูไม่รับเลย
พระอุ้ม
กูไม่รับเฮ้ยลูกพี่อย่า อย่า
พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวมันมีความหมายว่าอะไร
หลวงพ่อครับ
ใช้บาซูก้ายิงปอบเลยเหรอ
เนี่ย ก็ไม่มีอะไรเยอะมีแค่ ข้าวเหนียวกับหมูทอด พอจะใส่บาตรได้ไหมครับ
สาธุนะโยมนะ แค่โยมมีจิตศรัทธาเนี่ย จะใส่หรือไม่ใส่มันก็ได้บุญเหมือนกันนะ
ถ้างั้นใส่ดีกว่าครับเพราะว่า
ไม่จะไปใส่ทำไมแล้วท่านก็บอกแล้วไงว่าใส่ไม่ใส่ก็ได้บุญเท่ากันเก็บสิ
ก็วันนี้กูอยากใส่บาตรพระกูอยากได้บุญ
ก็ท่านบอกแล้วไงว่าใส่ไม่ใส่ได้บุญเท่ากัน
มันไม่ได้
โยม
ไม่ต้องพูด
31 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ยังจำได้เลยนะว่าผีปอบสมัยเด็กมันทั้งสนุกทั้งฮาโหดด้วย ฉาก iconic ก็คือฉากที่วิ่งหนีลงตุ่ม คิดได้ไงอย่างเลิศอะยุคนั้นอะลุ้นมากว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมี iconic อะไรในวัยเด็กที่ทำให้เราหายคิดถึงปอบกันได้บ้าง ปีนี้เจอกันเลย 31 ธันวาคมนี้ ทั้งโรงภาพยนตร์ที่ไทยแล้วก็สปป.ลาว ปอบดิบๆดูตัวอย่างแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ